สวัสดีครับ วันนี้มาพบกันอีกครั้งนะครับ วันนี้นะครับเรามาพูดถึงเหรียญรุ่นสองของหลวงพ่อยิด จันทสุวรรณโน วัดหนองจอก อำเภอกุยบุรี จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ หรือเรียกว่าเหรียญแอ่งกระทะนะครับ เหรียญรุ่นสองหรือเรียกกันว่าเหรียญท้องกระทะหรือแอ่งกระทะ จัดสร้างเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสาม โดยลูกศิษย์เอกคนสำคัญของหลวงพ่อยิดอีกท่านหนึ่งคือคุณเอกชัย วัฒนานนท์ เป็นเหรียญที่จัดสร้างขึ้นมาด้วยความศรัทธาในบารมีของหลวงพ่อ เพื่อมอบให้หลวงพ่อไว้ใช้แจกจ่าย และสมทบทุนจัดสร้างอุโบสถวัดหนองจอก จำนวนการจัดสร้างมีดังนี้ เนื้อเงินจัดสร้าง สามร้อย เหรียญ เนื้อนวโลหะจัดสร้าง สามร้อย เหรียญ สำหรับเนื้อเงินและเนื้อนวโลหะ มีการตอกโค้ดตัวจอจานที่ด้านหลังเหรียญ เนื้อทองแดงประมาณ สามพัน เหรียญไม่ตอกโค้ด เหรียญรุ่นนี้มีสองบล็อกนะครับ บล็อกแรกเรียกว่าบล็อกสระอิยาว ตรงคำว่ายิดด้านหน้าเหรียญจะเป็นบล็อกที่ปั๊มในตอนแรก แต่พอนำไปปั๊มเหรียญเนื้อนวโลหะ ตัวสระอิเกิดความตื้นขึ้น ทำให้ปั๊มไม่ติด จึงนำไปแต่งบล็อกด้านหน้าขึ้นใหม่ ทำให้ตัวสระอิมีหางสั้นลง เลยเรียกว่าบล็อกสระอิสั้น แต่ด้านหลังยังคงใช้บล็อกตัวเดิม จริงๆแล้ว ทั้งสองบล็อกนี้ได้ปั๊มพร้อมกันในครั้งเดียวทั้งหมด หลังจากเสร็จตามจำนวน ผู้สร้างก็ทำลายบล็อกและโค้ดในทันที เจตนาบริสุทธิ์จริงๆ เพราะหลังจากที่คุณเอกชัยได้นำเหรียญรุ่นนี้ไปถวายหลวงพ่อยิดแล้ว คุณเอกชัยได้เก็บไว้บูชาไม่เกินสิบเหรียญ แม้ว่าในปัจจุบันเหรียญจะมีราคาแพงขึ้นมากก็ตาม คุณเอกชัยก็ยังไม่เคยขายเหรียญของหลวงพ่อยิดออกมาเลย นับเป็นเหรียญที่สร้างน้อยมากๆอีกรุ่นหนึ่ง และยังมีประสบการณ์มากมาย ทั้งในพื้นที่เองและในต่างจังหวัด จนเป็นที่นิยมสะสมและแสวงหาในหมู่ของลูกศิษย์ โดยเฉพาะในพื้นที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ จุดเริ่มต้นของเหรียญแอ่งกระทะหลังคั่ง หลังจากนั้นถัดมาปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ได้เกิดนำเหรียญท้องกระทะที่ยังอยู่ที่วัด มาติดคลั่งและฝังตะกรุดแบบพิเศษ ซึ่งชุดนี้ทางคณะกรรมการวัดหนองจอกได้ขออนุญาตหลวงพ่อยิดจัดสร้างขึ้นเป็นกรณีพิเศษ เพื่อมอบให้หลวงพ่อนิ่ม วัดเขาน้อย อำเภอปรานบุรี จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ นำไปแจกจ่ายให้ศิษยานุศิษย์และสาธุชนที่ไปร่วมงานแซยิด และแจกจ่ายให้แก่ศิษย์ใกล้ชิด โดยมีเนื้อเงินและเนื้อนวโลหะประมาณ สามสิบ เหรียญ เนื้อทองแดงประมาณ หนึ่งร้อย เหรียญ มีทั้งแบบหลังติดข้างยันกลับอย่างเดียว แบบหลังติดข้างยันกลับฝังตะกรุดทองคำ ซึ่งมีทั้ง หนึ่ง ดอก สอง ดอก สาม ดอก และตะกรุดสามกษัตริย์ ซึ่งบางองค์มีผ้าปกใบมะขามรุ่นสองติดอยู่ด้วย ในส่วนของตะกรุดนั้นเป็นตะกรุดที่ผ่านการจารและปลุกเสกจากหลวงพ่อยิดทั้งหมด ส่วนจำนวนการจัดสร้างไม่ได้มีการบันทึกไว้ เป็นที่แน่ชัดว่าทำแบบละกี่เหรียญ เพราะเป็นการทำกันเองภายในวัด แต่นับรวมกันแล้วมีเนื้อเงินและเนื้อนวโลหะฝังแบบต่างๆ รวมกัน สามสิบ เหรียญ เนื้อทองแดงฝังแบบต่างๆ รวมกัน หนึ่งร้อย เหรียญ อันนี้เป็นข้อมูลชัดเจนจากกรรมการวัดหลายท่านที่ยังอยู่ในปัจจุบัน นับเป็นเหรียญที่ดีมีอนาคตเหรียญหนึ่ง ที่ขอแนะนำให้เก็บสะสม รูปแบบความสวยงาม ยากแก่การปลอมแปลง ประสบการณ์สูง ที่สำคัญราคายังไม่ไกลเกินเอื้อม เชื่อว่าอนาคตอีกไม่นาน จะทะลุไปไกลแน่นอน เป็นยังไงบ้างครับ ฟังแล้วพอได้ความรู้กันนะครับ เหรียญหลวงพ่อยิดรุ่นสองนี้นะครับ ส่วนตัวของผมแล้วก็มีประสบการณ์เหมือนกัน ทางด้านแคล้วคลาดปลอดภัย ส่วนตัวผมแล้วมีประสบการณ์อยู่หนึ่งเรื่อง คือเรื่องงูเห่าที่อยู่ในรองเท้าผ้าใบ ผมจะนำรองเท้าผ้าใบมาใส่ แต่ไม่ได้สังเกตว่าในรองเท้านั้นมีลูกงูเห่าอยู่ด้วย แต่พอได้จับกำลังจะใส่ ก็สังเกตเห็นงูเห่าพุ่งออกมาจากรองเท้า ผมตกใจมาก ในคอผมห้อยเหรียญท้องกระทะหลวงพ่อยิดเนื้อทองแดง ทำให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากงูเห่าที่กำลังจะฉกผม ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับฟังและรับชม ฝากกดติดตาม กดไลค์ และกดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ